มาเบิ่งทุ่งนานี่พี่น้องมาเบิ่งที่ก่อน มาเบิ่งไว้ <laughs> เบิ่งอีกแล้ว บรรยากาศครับผมนี่บรรยากาศนี่ได้ผม คลองระบายน้ำ เฮ้ยมันเบิดแล้วมันซึมเข้าไปมันเป็นยากิน
ยาซึม
ดู ข้างล่างก็จัดไปที่ นั่งเล่นนะผมนี่โอ้ยมืดไปแล้ว แสงบริการแล้ว เฮ็ดคลิปเล่นๆ
คนซื้อแต่คนใส่ที่ ใส่ที่
ได้คลิปแล้วครับผม
ตอนเดียวเขาเอาคน
ครับผม
คนบ่พอเลยต้องคนอีก มันสำบาย
พอได้ลงคลิปนิดๆหน่อยๆมากับสายหลอนครับผม ลง YouTube ไปก่อนแม่
มันว่าไปรับข่อยไปรับจอบ
รับยัง
ไปรับจอบขี่รถคันเดียวมันเดี๋ยวถ่ายมันไปผู้เดียว
เหรอ แบบซี่เลยเหรอ แบบนี้เลยเหรอ รถหกล้อนะ โอ้ เบิ่งทุ่งนาก่อนครับมันนี้เอ้ย บ่ได้เฮ็ดคลิปแต่ผมก็ดี เฮ็ดคลิปนานแล้ว ถ่ายมันครบ3 นาที นี่คือย่างหอย หอยหอยหอย หอยเชอรี่นะ มาอยู่ไต้หวันครับผมนี่ดีหน้าเขาคักเลยเดี๋ยวสิมาถ่ายตอนมันไอ้ดำๆเด้อ ตอนเขาดำแล้ว นี่ครับพี่น้องหน้าสดหน้าสดโอ้ยบังโพดหน้าสดหน้าสด จะเฮ็ดคลิป ต้องมาหน้าสดได้เฮ็ดคลิปนะ ต้นมะพร้าวนะครับผม
ได้อยู่แต่ไล่พันกว่าบาท
นี่หยัง เข้ากล้องเข้ากล้อง <laughs> อยากดังอยู่บ่ เดี๋ยวเมียเห็นเลยนี่ เอาให้จบครับผม
ไปไปไปพาพี่ซ้ำไป
ซ้ำยังบ่ซ้ำหรอก
เอาน้ำท่มมา เอาน้ำเย็นท่มนี้หน่อยวะ
น้ำเย็นใส่
น้ำเย็นสกินซัมมารี
ซื้อเอาบ่เรื่องให้มันกินเบียร์
มาจุ่มจะเป็นน้ำเกลือ